ไป กำหนดให้ A B C เนี่ย เป็นเซตที่มีความสัมพันธ์ดังภาพนะฮะเป็นเซตที่มีความสัมพันธ์ดังภาพ A B C ข้อใดถูก ข้อนี้ก็มองตอบมาเนาะ ลองดู A union C เท่ากับ B ไหม ไม่ผิดข้อ1ผิดอ่ะ A sec B A sec B อยู่ตรงนั้นได้เป็นเสี้ยวเสี้ยวเห็นเปล่า Union C เท่ากับเซตว่างไหม ไม่อ่ะ A sec B A sec B ก็เป็นตรงส่วนซ้ำ เป็นสับเซตของ B union C ไหม จริงเหรอไม่เป็นไรดูข้อ4 A ลบ B A ลบ B เป็นพระจันทร์เสี้ยวชัดเจน เป็นสับเซตของ C ไหม ไม่เป็น ข้อ5 B ลบ C B ลบ C ก็คือไข่ดาวที่ไม่เอาไข่แดงโอเคไหม ไข่ดาวที่ไม่เอาไข่แดง เป็นสับเซตของ A prime ไหม คือเอาหมดเลยยกเว้น A
ใช่ ไม่
ใจเย็นๆอันนี้อาจจะสับสนนิดนึงเนาะข้อ5เนี่ยเดี๋ยวพี่วาดรูปให้นะB ลบ C พี่ต้องเรียนแบบรูปเขาก่อน A B C คือ B ลบ C คือ เป็นไข่ขาวอะครับที่ไม่เอาไข่แดง โอเคไหม นี่คือ B ลบ C นะ เป็นสับเซตของ A prime ไหม A prime คือเอาหมดเลยยกเว้น A ครับ เอาหมดเลยยกเว้น A ตกลงถูกหรือผิดข้อนี้ ผิดนะฮะ ผิดแล้วข้อไหนถูก แปลว่าเมื่อกี้มีข้อหนึ่งเราดูพลาดไปใช่ป่ะ พี่นาข้อ3ครับข้อ3ดูข้อ3อีกทีหนึ่ง A sec B คือตรงไหน A sec B คือตรงนี้ ถูกไหมฮะ A sec B คือตรงนี้ Union C เดี๋ยวพี่พูดผิดแล้วก็ B Union C อยู่ไหน B Union C
B B union C ก็ B ทั้งหมด
ก็คือ B ทั้งวง ตกลงไอ้สีน้ำเงินเป็นสับเซตของไอ้สีแดงไหม ข้อนี้ถูก เก็ตยัง เท่านี้แหละไม่มีอะไร เพราะนั้นพี่คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น้องยังงงๆอยู่นะน้องต้องทำโจทย์ให้เยอะขึ้นหรือว่าเวลาที่เจออะไรอย่างเงี้ยลองวาดรูปครับวาดรูปอย่างที่พี่วาดเมื่อกี้ นะแล้วก็ลองวงดูแรงเงาดูอะไรเงี้ยนะครับ พอทำได้แล้วก็อยากให้ทำเร็วขึ้นเพราะว่าตรงนี้จริงๆแล้วไม่ยากแค่มองๆแล้วตอบถูกป่ะเพียงแต่ว่าเราเคยเห็นรูปพวกนั้นมาหรือยังหรือว่าเราเคยคิดอย่างนี้แล้วยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไป นักเรียนห้องหนึ่ง มี50คน ถ้าในจำนวนนี้มีคนเล่นกีตาร์25เล่นเปียโน14ไม่เล่นกีตาร์และไม่เล่นเปียโน15แล้วนักเรียนห้องนี้เล่นกีตาร์อย่างเดียวกี่คนอันนี้ง่ายอ่ะ ทำเองปะ ก็เราเจอบ่อยแล้วโจทย์ข้อนี้อ่านปุ๊บเราก็วาดรูปเลยใช่ปะ มี50คน กีตาร์กับเปียโนมา น้องเล่นเป็นทั้งสองอย่างเลยไหม เล่นกีตาร์25เล่นเปียโน14ไม่เล่นเลย15ตรงที่เราเติมได้ก่อนคือไม่เล่นเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางไม่รู้ให้เป็น x ถูกไหม สมมุติว่านี่เป็นกีตาร์ นี่คือเปียโน นะฮะ กีตาร์25มันก็คือ25ลบ x เปียโน14มันก็คือ14ลบ x จงหาคนที่เล่นกีตาร์อย่างเดียว โจทย์ต้องการ25ลบ x นะคือโจทย์ต้องการ วงนี้ อย่างเดียว เพราะนั้นพอเราคำนวณแล้วเราได้ x เนี่ยอย่าเพิ่งตอบโอเคไหม นะฮะ ต้องไปคิดต่ออีกหน่อยนึงนะครับ เพราะนั้นเราก็ได้สมการใช่ไหมฮะสมการก็คือ50คนเนี้ยจะต้องเท่ากับใช่ป่ะ25ลบ x บวก x แล้วก็บวกด้วย14ลบ x แล้วก็บวกคนที่ไม่เล่นเลยคือ15โอเคไหม ทีนี้ในวงนี้เนี่ยเราก็สามารถบอกได้ว่ากำจัด x ไปสักตัวหนึ่งก็ได้สมมุติกำจัดกับตัวนี้ ตรงนี้จะเหลือ25นะฮะ เพราะนั้นเราก็จะได้50ก็เท่ากับ25บวก14ลบ x แล้วก็บวก5 25บวก5เป็น30บวกกับอีก14ก็เป็น44ใช่ป่ะ เฮ้ยคิดอะไรผิดปะเนี่ย ไม่เล่นกีตาร์แล้วไม่เล่นเปียโนคือ15อ๋อตัวสุดท้าย15ไม่ใช่5โทษทีพี่เขียนผิด15อย่างนี้ เราก็คิดเลขเนาะ25บวก15ไปก่อนก็ได้25บวก15เป็น40นะครับเราก็บวก14เป็น54ลบ x เท่ากับ50เพราะนั้นตอบได้เลยว่า x เท่ากับ4ใช่ไหม โอเคไหม เมื่อกี้น้องตอบเท่าไหร่ ก็ผิดดิ ก็ผิดดิ โจทย์ไม่ได้อยากถาม x โจทย์ถามอะไร
แต่ว่าเมื่อกี้ที่ตอบคือ21
21ก็ขอโทษถูก พี่หาเรื่องเอง <laughs> น้องถูกแล้วอ่ะเพราะฉะนั้น เล่นกีตาร์อย่างเดียวใช่ป่ะ กีตาร์ อย่างเดียว ก็เลยเท่ากับ25ลบ4ใช่ไหม21จบ เท่านี้ นะฮะ โอเค